ลดกระหน่ำรับหน้าฝนวันนี้ที่ร้านบ้านชัยนันท์พบกับสินค้าเครื่องมือการเกษตร ปั๊มน้ำ เครื่องสูบน้ำ สินค้าโซล่าเซลล์ ยกขบวนกันมาลดราคา พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบ้านชัยนันท์ฟรีคูปองส่วนลดสูงสุด มูลค่า ห้าร้อย บาท เครื่องตัดหญ้าลดพิเศษเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องสูบน้ำท่อ สาม นิ้ว เจ็ด แรงม้า ราคาเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องพ่นเมล็ดเพียง สองพันเก้าสิบบาท แผงโซล่าเซลล์ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ปั๊มซับเมอร์โซล่าเซลล์ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อวันนี้รับคูปองสูงสุดมูลค่า ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นลดกระหน่ำรับหน้าฝน เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ร้านบ้านชัยนันท์ สี่แยกตลาดสด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม หรือโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด แปด บ้านชัยนันท์ ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณ